มาแล้วครับคู่ที่ทุกท่านรอคอยนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ เจอกับเจ้ารุ่งพัฒนาการ32นะครับ
ประสบการณ์การเดินสาย นะน่าจะอยู่ที่ชิดบางพีน้อย ความคุ้นชินเจ้าสนามความได้เปรียบเสียงเชียร์อยู่ที่
อีกสักครู่นะครับ
เดียว
ตะกร้อเดี่ยวนะครับเจ้าชิดบางพีน้อย
สวนหัวถือว่าเสีย
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เจ้าชิดลำสั้นเดียว ทำไมหนู
เดี๋ยว
ไม่ยืนชิด
ไปเอาขาไอ้ เดี๋ยวผมไปเอาขาก่อนแป๊บหนึ่ง
ลูกเราพัฒนาการก็จะไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวผมไปเอาขาก่อน
ส่วนผลแพ้ชนะก็ไม่รู้นะ
เอาเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเปลี่ยนขากล้องก่อนนะครับ
ให้เวลารออีกครู่เดียวนะ ขอให้
ยังไม่เริ่มการแข่งขันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ
เอาแค่นี้พอที่เหลือก็หากันในบ้าน 3 2
นะครับดูบรรยากาศนะครับ
มาตรงนี้แล้ว เปิดหัวมาชิดบางพีน้อยพุ่งมาเยือนต่อ5 4 3 2ต้องดูครับ วันพุธที่ผ่านมาเจ้าตัวชิดบางพีน้อยพ่ายแพ้
โอ้ยเอาละครับเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะ
จบยังไง
ขากล้องเดินยุดไปแล้ว
ขากล้องเก๋ไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขากล้องโดนหักไปแล้วหักทีละอันสองอัน
หน้าประชาอารมณ์
เอานะครับเดี๋ยว
ผู้สูงวัยเยอะมากสนามนี้
โอ้ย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  เอาถือยังไงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปยืมขากล้องเขามาก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
เอาถือไปก่อน
แป๊บนึงอันเหรอปะ อย่าดึงดิไอ้นี่อ่ะสายอ่ะสายชาร์จอ่ะ
ถือไว้ก่อน
ขอพื้นที่สนาม
เดี๋ยวไปเอาขา
ขออภัยนะคะ
น้องชันนะถอย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
นักกีฬาด้วยนะครับ
เหลี่ยมนี้เจ้า ชิดบางพีเดี่ยว
พร้อม สักครู่กองเชียร์ที่นั่งนะขอออกนอกสนามนิดนึงนะพี่จ๋า
ราคาอะไรเนี่ยราคาอะไร
พี่จ๋าไม่เดียวกติกาคุณคือเดี่ยว
เท่าไหร่เปียก 4,000เปียก4,000ก็ฝั่งนี้ลองนะ
ห้ามส่วนหัวลูกแรกนะฮะแต่ว่าข้ามแปลงได้ทุกจังหวะนะครับ ขอ
เฮ้ยมึงแบ่งกูเฮ้ย มึงแบ่งกูอีกไหมเนี่ย
สกอร์อยู่ที่ 0-0 นะคะชิดเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะคะ
มึงแบ่งกูไหม 500
เจ้าลุงทำไงเจ้าลุงตีเรียบร้อยดีอ่ะ
เหลี่ยมนี้ก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมเป็นของเจ้าบ้านที่เราไปโลกนะ
มาแล้วมันไม่มีคอมเมนต์เหรอ
ไม่มีคอมเมนต์อ่ะดี
เจ้าชิดก็ถือว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเลยเขาเสิร์ฟเอง
ทำไมไม่มีคอมเมนต์
โอ้โห จะเป็นมวยถูกคู่เช่นเดียวกันนะ
ไอ้เปียกอีก2,000หาที่ที่1,000 3 2 2,000นะเปียก
พี่ขอแป๊บหนึ่งครับ
โอ้นะเชียนเปียกขอถ่ายเช็คนิดเดียวนะครับขอบคุณครับ
โอ้ย
0-0
ทักทายสมาชิกนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้นะครับ เราเจอกันที่สนามพัฒนาการ32นะครับ ในตะกร้อเดี่ยวนะครับ เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับกับ เจ้ารุ่งพัฒนาการ32นะครับ
2-1 ต่อรวมๆกันไปเลย
เอาเสือมาเปิดเอายกขึ้นไปว่าไงมองไปเรียบร้อยดีเอาแล้วครับ
รอยเขาได้แต้มก่อนค่อยลอง รอยเขาได้แต้มก่อนค่อยลองนี่
ดูตะกร้อสนามนี้ได้เสียทั้งคู่เลยนะ
เอามงดีนะครับโอ้โห
2-1 ผมไม่ได้เขาจะงามเหม็นไม่ได้2-1อีกมือนี่
นี่
ไอ้2-2 2 2
จัดไปเขา สามจึ๊ก
2-2
2 ผมลอง1,100
3 ลอง3 ลอง3 ลอง 2,000เนี่ย3 ลอง 2,000นุ่ม3 ลอง 2,000 ไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์
เอานะครับ
แค่นั้นแหละไม่มีตังค์
ทีมงานถอดเสื้อนิดนึง
ถอยมาทางนี้หน่อยครับ ถอยมาทางนี้หน่อย ถอยมาทางนี้หน่อย
2 ต่อเฮ้ย2-1 ต่อ 2-1 สองลงสองลง
ยืนมาทางนี้หน่อยบางกล้องยืนมาทางนี้
เริ่มนะครับของเจ้าเรื่องในการได้สกอร์แล้ว
เอาละครับ ไม่รู้จะอยู่มุมไหนแล้วครับราคาปั่นป่วนทั้งหมดแล้ว
1-0
เอาเปิดโอ้โหทักทายทั้ง30ท่านนะครับ สมาชิกที่เข้ามานะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะครับ แอดมินไม่ได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับจะไลฟ์ในเพจ ตะกร้อนะครับ
กองเชียร์ฝั่งนี้นะฮะกองเชียร์สุชาตินะสุชาติถอดเสื้อ
เราเจอกันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับฝากเพื่อนสมาชิกแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เปิดโอ้โหเจ้าลุงเปิดแตกนะครับ
ได้แต่
พูดเลยเดียวดี
3-0
3-0นะครับเจ้าชิดบางผีนำอยู่เอาเสิร์ฟมา เสิร์ฟออกนะครับโอ้โห
สำหรับเจ้ารุ่งพัฒนาการเดี่ยวแชมป์นี่คืออนุเชียร์สมสยามแล้วสนามแห่งนี้สนาม พร้อมนะครับ
โอ้กองเชียร์นี่บอกยากนะครับกล้องหลบไปก็ได้มุมไม่สวยแล้วครับเปิดเอายกเจ้าชิดว่าไงโมงมาโอ้โห พอกองเชียร์วันนี้เยอะนะครับสนามวันนี้คนเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะครับ เอาทักทายคุณอ๋อวินไทยสงฆ์นะครับยืนบังกล้องครับเอา ก็แบ่งๆกันดูนะครับ พอเขาบังเราก็ให้เขาหลบอะไรนะครับเอาโมงมาโดนเกี่ยว
เสียเป็น
เสียนะครับ
หัวไม่ส่งต่อนะครับ ให้โค้ชกำลังแข่งติว
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ
โค้ฮะโค้ชกำลังแข่งติวโค้ชโค้แบบที่ประกบติดกันนะ 0-3
เอาเสือไปเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าชิดมงเรียบร้อยเอาฟาวโอ้ เจ้าชิดฟาวนะครับ
เจ้าลูกพัฒนาการได้แต่
สี่ลองพันเดียว สี่ลอง
อัดฉีด1,000
กูให้มึง500เลย
ได้เล่นแล้วนะสำหรับหมวดชาตินะ
เจ้าตั้มไปส่งไปรษณีย์ด่วนอย่ามายืนบังหน้ากล้อง
ฐานะ
ไปหาผมอยู่ประสานมิตรผมอยู่เคาน์เตอร์4แล้วก็4
เอาเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าชิดว่าไงมองมาโดนเกี่ยวโอ้โหเจ้าลุงเกี่ยวหลังเท้าไม่ติด
คู่ต่อไปเป็นคู่สุดท้ายคู่ที่11นะฮะ
เอาละครับเราอยู่กันยาวๆนะครับค่ำคืนนี้ที่สนามพัฒนาการ32นะครับเป็นตะกร้อสัญจรนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ฟูลออริจินอลนะครับ เจ้าชิดเสิร์ฟมา เสิร์ฟออกนะครับโอ้โห ในเมื่อ FC ยังไม่หลับไม่นอนนะครับแอดมินก็ไหลอย่างเดียวแล้วครับ
พร้อม
เสิร์ฟตามใจมึงอะไป
เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดเจ้าชิดยกขึ้นมาเจ้าชิดมองมาเรียบร้อย
พร้อมครับ3
เอาครับเสิร์ฟมาเจ้าลุงเอาละครับ เพื่อนสมาชิกแฟนเพจนะครับที่ชื่นชอบกีฬานะครับ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กด แชร์ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาเราไลฟ์สด เพื่อนที่เป็น FC นะครับ
4-1
ถ้าใครไม่กดติดตามไว้นะครับเวลาเราไลฟ์สดมันจะไม่มีแจ้งเตือนนะครับ
ชิดจากบางทีน้อยแต่
ท่านต้องกดเข้าไปพิมพ์เข้าไปนะครับในตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับถึงจะเจอ แล้วค่อยเข้าไปดูไลฟ์สดนะครับ
ปกติสนามแห่งนี้จะ
เพราะว่าถ้าใครกดติดตาม
เวทเดี่ยว
กด กระดิ่งไว้นะครับเวลาเราไลฟ์สดนะครับมันจะไปแจ้งเตือนที่ Facebook ของท่านนะครับ พอมีเพื่อนที่เป็นแฟน Facebook นะครับทักมาวันนี้ไม่ถ่ายตะกร้อนะครับเราถ่ายนะครับเราถ่ายในเพจในถ่ายในเพจนะครับ เปิดเอายกเข้ามาเรียบร้อย เพราะบางทีแอดมินเพจ
ทีน้อยแต่
ก็เชิญให้ท่านกดติดตาม เพื่อจะได้ดูไลฟ์สด
พร้อม
แต่เพื่อนสมาชิกบางคนเขาก็ไม่กดไว้นะครับพอเราไลฟ์สดก็ไม่ได้ดูนะครับ เอาเปิดมา เจ้าลุงยกเข้าไปเจ้าลุงว่าไงมองไปเรียบร้อยโอ้
เป็นสอง
ลูกเสิร์ฟ
บรรยากาศคนยังเยอะอยู่นะครับที่สนามพัฒนาการ32เอาเสือไปนะครับ เอาตะกร้อดีนะครับโอ้โห
จะลุงถือว่าเป็นนักตะกร้อวิ่งในเกมเสิร์ฟที่
<laughs>
พร้อม2-6
เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดเจ้าชิดยกขึ้นมาเจ้าชิดโมงมาเรียบร้อย ขอบคุณทั้ง28ท่านนะครับ ยังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับเป็นค่ายโชคชัย4นะครับ เจ้าบ๊อบบี้นะครับ
ผู้ในรายการคู่สุดท้ายว่าหลวงพี่ป้างนะ พร้อมนะครับ6-2
6-2นะครับเอาเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟออกนะครับ
2-6
เอาเสิร์ฟไปนะครับ เอาตะกร้อลงนะครับโอ้โห
พัฒนาการได้แต้ม
ลงใส่เส้นนะครับกรรมการชี้ลงนะครับ
พร้อมครับ3-6
เจ้าชิดมงมาเรียบร้อยโอ้โห
ขอบคุณทีมงานป่าโยงเตาปูนด้วยนะครับที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมเกมในครั้งนี้นะขอบคุณมากนะครับทีมงานป่าโยง เดินทางกลับบ้านขอให้ปลอดภัยนะ ขอบคุณครับ เปลี่ยนส่งครับ6-3
เอาเสิร์ฟมาเจ้าลุงเปิดหัวเจ้าลุงยกเข้าไป เอาโมงไปเรียบร้อยแล้วก็เสิร์ฟแปร แลกข้ามหัวแปรนะครับ ไม่ใช่ข้ามฟรีนะครับแลกข้ามหัวนะครับข้ามหัวแปรนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิด ยกขึ้นมาเอ้าโมงยอดเรียบร้อย
ผู้จัดขอนิดนึงนะครับ ขอ พร้อมครับ6-3
6-3นะครับเอาเสิร์ฟมาเปิดโอ้โห
ชิดจากบางพลีน้อยได้แต่
แต่ก็เปิดแตกหมดสิทธิ์ไล่นะครับ แฟนกองเชียร์เยอะนะครับ
ไม่เปลี่ยนนะ พร้อม7-3
7-3นะครับเอาชิดเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเจ้า มงเอาโดนเกี่ยวเอาวิ่ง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 เอายกเจ้าชิดมงมาเจ้าลุงเปิดหัวเจ้าลุงยกขึ้นไปเจ้าลุงว่าไงเอามงหยอด เจ้าชิดยังเปิดได้นะครับเจ้าชิดว่าไงเอามงมาโดนเกี่ยวเจ้าลุงเอาเปิดโอ้โหเรียบร้อย
แต่
ขึ้นนำไปอีก1แต้มเป็น8-3แล้วนะครับ
โอ้ FC ได้คะแนนนะครับผม ระวังติดโควิดนะครับพี่จ๋า13ไม่เดียวพร้อม8-3
8-3นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดเอายกขึ้นไปเจ้าลุงว่าไงมองไปอ่ะโดนโอ้โหเจ้าชิดเกี่ยว เดี๋ยวทัดตัวเองนะครับ
ที่10,000 บาท
เอา
3-8
ทักทายคุณอาลิลลี่นะครับ มาเตะดึกแท้ว่างั้นเอา
ลงมาเป็นก่อนได้แต่
สวป.ลาวนะครับไอ เพื่อน FC จากสปป.ลาวนะครับ บอกว่าเตะกันดึกแท้ ยังมีเหลือในคู่ในรายการยังเตะไม่จบอีกคู่หนึ่งนะครับ ชูพิษบางพียากเอาว่าไงเจ้าลุงเปิดหัวเจ้าลุงยกเข้าไปเอามงยอดเอาดีนะครับ คู่เมื่อกี้ใครชนะครับ คู่เมื่อกี้เป็น เดี๋ยวนะครับเป็นตะกร้ออ๋อ ทีมงานอ่อนนุชนะครับเอาชนะเจ้าชิดภูพานกับเจ้าอุ้ยบางชันไปนะครับ ทีมงานอ่อนนุชชนะนะครับชนะชิดภูพานกับทีมกับเจ้าอุ้ยบางชันนะครับคู่ที่จบไปสักคู่นี้นะครับ จบจากคู่นี้ยังมีอีกคู่หนึ่งนะครับ FC จากฝั่งสปป.ลาวก็ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ ถามมาว่าเตะกันดึกแท้ เอาละครับเอาเจ้าชิดเปิดซ้ายยกขวาเข้ามาเอามงยอด เอาเปิดเรียบร้อยดีนะครับ ขอบคุณนะครับคุณเบคฮันเตอร์นะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับดึกดื่นไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วครับ อยู่บ้านก็นอนดูอยู่บ้านนะครับขอให้มีเน็ตนะครับมีโทรศัพท์ก็ดูได้แล้วครับ เอาเติมมาเปิด เอายกเอายกกล้องหนีแล้วครับตอนนี้โอ้โห เอามงมาเรียบร้อย นักกีฬาไล่ตะกร้อเราก็ต้องยกกล้องหลบนะครับ9-5นะครับเจ้าชิดนำห่างนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าลุงเอาเปิด เอายกขึ้นไปเจ้าลุงว่าไงเอามายกล้นนะครับเจ้าชิดเปิดมาเอามงมาเรียบร้อย เอาละครับแต้มขึ้นนำเป็น10-5แล้วครับ ห่างกันเท่าตัวแล้วนะครับ แต่ก็เกม13ไม่มีดิวนะครับเสิร์ฟแปรข้ามหัวนะครับแลกข้ามหัวนะครับ ระหว่างเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับกับเจ้ารุ่งพัฒนาการ32 เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
test นะฮะ ขอเสียงเบาลงอีกนิดนึงนะฮะเราไม่เล่นการพนันนะฮะ การสองรองนะครับ
ปายาไม่มาเฉยๆนะต่อต้านการพนัน
มาพร้อมครับ5-10
5-10แล้วเอาเปิดเอายกขึ้นมาชิดโมงมาดีนะครับ แต่ก็มีเตะทุกวันไหมมีเตะทุกวันครับแต่แอดมินบางครั้งไม่ได้ไปสามารถที่จะไปไลฟ์สดได้นะครับ เพราะแอดมินต้องทำงานเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นวันอังคารกับวันศุกร์นะครับแอดมินเลิกงานตี 2ตี 3นะครับ ไปไลฟ์สดไม่ได้นะครับ ซึ่งจะมีแต่ก็ทำการแข่งขันนะครับ วันศุกร์นะครับที่สนามพุทธบูชา39แต่แอดมินไปไลฟ์ไม่ได้นะครับต้องดูจากเพจอื่นนะครับ
ตะกร้อดี แต่
คุณอ๋อวินไทยสงฆ์นะครับฝากติดตามในอีกเพจหนึ่งนะครับ เป็นตะกร้อบางกอก Official นะครับ
ดูครับคว้าชัยกลับได้หรือไม่ในการบวกกับเจ้า
เป็น แฮมน้อย100 จุดนะครับที่บรรยายนะครับกดไว้เลยนะครับพิมพ์ไว้นะครับ บางกอก Official นะครับตะกร้อบางกอก Official นะครับ
โอ้ ใครจะเกี่ยวนะ
คุณอ๋อวินไทยสงฆ์นะครับคนบุรีรัมย์หรือสุรินทร์นะครับ แอดมินคน บุรีรัมย์นะครับ คนอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ แล้วก็มีเตะทุกวันนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับไม่สนามปีนังก็สนามสาทรนะครับต้องเจอแอดมินนะครับ วันหยุดไม่ต้องไปไหนนะครับอยู่สนามตะกร้อ ความสุขทางใจนะครับ ชิดเซิร์ฟมาโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ที่11นะฮะเป็นคู่ในรายการ
ทักทาย FC ทางสิงคโปร์อิสราเอลไต้หวันนะครับสปป.ลาวนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ดึกดื่นเที่ยงคืนไม่ต้องหลับต้องนอนครับ ต่างบ้านต่างเมืองก็ดูได้นะครับขอให้มีเน็ต ติด เสิร์ฟมาเปิดหัว เอายก เอาลูกมาไงมองไปโดนเกี่ยวโอ้โห
นี่นะคู่นี้แพ้ชนะอาจจะท้าเหลี่ยมแรกครับ
อยู่ในสนามมีอยู่3เพจนะครับตอนนี้ที่ไลฟ์อยู่มีเพจ ตะกร้อเอกมัยนะครับ แล้วก็ตะกร้อสายเถื่อนนะครับ แล้วก็ที่แอดมินไลฟ์อยู่เป็นตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
อ๋อขอนแก่นครับอยู่หนองสองห้อง
11 ต่อ 5
เอาเปิดยกขึ้นมาเอามงเอา
พยายามสิเข้าไปได้
ขอบคุณครับที่แจ้งว่าอยู่ขอนแก่นครับอยู่หนองสองห้องนะครับ
5-11
5-11เอาเปิด ยกขึ้นมาเจ้าชิดว่าไงเอามงไปโอ้ดีนะครับ
ไปเก็บ
FC จากฝั่งลาว มาถามแต่
11-5
จากฝั่งลาว
แต่ก็ดีนะลูกนี้ ชิดแต่บางทีน้อยจะเจอ ขึ้นแท่นแล้วนะสำหรับคู่นี้
FC จากฝั่งลาวนะครับคุณ
12-5
จากฝั่งลาวมาถามแต่
เปลี่ยนส่งครับ5-13
มีคนเล่าแถวนี้ปะเนี่ย เอาเปิดเข้าไปแล้วครับ เอาโมงไปโอ้โหโมงไม่ข้ามนะครับ FC จากฝั่งลาว มาถามแต่ สนามมีสนามหยัง ไม่รู้ว่าพี่แปลถูกหรือเปล่านะครับก็
ครั้งที่สอง
อ่านไปอ่านมั่งถูกมั่งผิดมั่งนะครับ เอามงนะครับ
ก็ฟาวเก้
ว้าวนะครับ เกมนะครับจบเกมนะครับเจ้าชิดบางพีน้อยเอาชนะ
การเป็น
เจ้ารุ่งพัฒนาการไปที่ 13-5 นะครับ
ทีมเยือนครับ
เขาบอกว่าสนามนี้ชื่อสนามหยังครับ
แต้มครับขวาเงิน1,000 เหรียญทองครับ โอ้สนามก็เล่นทุกคู่จริงๆนะแต่ก็วันนี้
เขาบอกว่าสนามนี้ชื่อสนามหยังครับ
คู่ไปแจ้งเรื่องหนึ่ง
ท่านเดา บ่ผิดอ๋อสนามนี้เป็นสนามพัฒนาการ32นะครับ เป็นสนาม ที่โปรโมเตอร์ฟูลออริจินอลมาจัดสัญจรนะครับ จริงๆสนามนี้จะปิด วันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแต่รู้สึกว่าจะวันเสาร์หน้าอาจจะมีอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันเสาร์ที่3นะครับโอกาสที่จะวนเวียนมาจัดที่สนามพัฒนาการ32มีนะครับ
ในรายการเป็นคู่ปิดท้าย
เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับ
นอกรอบ
แต่ณตอนนี้
ชิงแชมป์ ก่อนหน้านี้
เดี๋ยวขออนุญาต ตัดคลิปก่อนนะครับ จะเป็นคู่ต่อไปนะครับ จะเป็นทีมงานโชคชัย4นะครับเจอกับ ทีมงานหลวงพี่ป้างกับเจ้าหานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ